สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด กรรมยังไม่หมด เรืองไกรยื่นฟันประยุทธ์ พักบ้านหลวง เข้าข่ายผิดกฎหมายปปช.ปารีณาลั่น คดีบ้านพักจบแล้ว ใครไม่จบเจอ เรืองไกรยื่นฟันต่อ บิ๊กตู่พักบ้านหลวง ชี้เข้าข่ายผิดกฎหมายปปช.ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยการที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีอยู่บ้านพักหลวงไม่ขาดคุณสมบัตินายกรัฐมนตรีเพราะการอยู่บ้านพักรับรองเป็นไปตามระเบียบกองทัพบกปี 2548 ไม่ใช่การได้รับเงินหรือประโยชน์ใดๆจากกองทัพบกเป็นพิเศษอีกทั้งไม่ได้ฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมร้ายแรงเพราะเมื่อวินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์อาศัยตามระเบียบกองทัพบกจึงไม่เป็นกรณีการถือประโยชน์ส่วนตนมากกว่าประโยชน์ของประเทศไม่เป็นการแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบเพื่อตนเอง นายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะอดีตสวกล่าวว่าวันนี้ 3 ธันวาคมเวลาประมาณ 13 นาฬิกาได้นัดหมายกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ประธานคณะกรรมาธิการป้องกันและปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบกมธ.ปปช.เพื่อยื่นหนังสือขอให้สอบหาข้อเท็จจริงตามที่ศาลรัฐธรรมนูญไว้วินิจฉัยว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีได้รับสิทธิอยู่บ้านพักรับรองรวมทั้งค่าไฟค่าน้ำตามระเบียบกองทัพบกไม่ต้องพ้นจากตำแหน่งตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญโดยคำวินิจฉัยดังกล่าวจึงเป็นเหตุให้พลเอกประยุทธ์เข้าข่ายมีความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือพรป.ปปช. 2561 มาตรา 128 เพราะถือได้ว่ารับประโยชน์เกิน 3,000 บาท นายเรืองไกรกล่าวว่าระเบียบกองทัพบกไม่ได้ออกโดยอาศัยอำนาจตามกฎหมายและไม่พบในราชกิจจานุเบกษาจึงไม่อาจนำมาอ้างอิงกับกฎหมายปปช.มาตรา 128 ได้ดังนั้นเรื่องนี้แม้พลเอกประยุทธ์รอดจากศาลรัฐธรรมนูญแต่ก็ไม่น่าจะรอดความผิดฐานรับประโยชน์อื่นใดเกิน 3,000 บาทซึ่งมีอัตราโทษจำคุกตามมาด้วย ขณะที่ปารีณาลั่นคดีบ้านพักจบแล้วใครไม่จบเจอปารีณา นางสาวปารีณา ไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐโพสต์ข้อความบนเฟซบุ๊กปารีณา ไกรคุปต์ระบุว่าเรื่องบ้านพักจบแล้วนะคะใครไม่จบเจอปารีณาแฮชแท็กใส่ผ้าใบเตรียมไปแจ้งความ ขณะเดียวกันได้โพสต์เฟซบุ๊กระบุว่าแฮชแท็กเพนกวินยิ่งกว่านักเรียนเลวเพนกวินไม่ใช่เยาวชนเพนกวินคือผู้ใหญ่ที่ยังคงเรียนไม่จบแล้วทำตัวชั่ว ต่อมานางสาวปารีณาได้โพสต์ภาพขณะแจ้งความพร้อมระบุข้อความว่า #แจ้งความเพนกวินตามที่น้องเพนกวินได้โพสต์ข้อความที่ผิดกฎหมายทั้งหมด 4 โพสต์ พอเห็นแล้วนอนไม่หลับต้องลุกมาแจ้งความ โพสต์ที่ 1 เพนกวินได้นำเอกสารมาแสดง อ้างว่าเป็นหลักฐาน แสดงให้เห็นว่าศาลรัฐธรรมนูญ คือหมาที่เลี้ยงไว้ฝูงหนึ่ง ที่รับคำสั่งมาล้มล้างประชาชน เป็นการนำข้อความเอกสารอันเป็นเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผิดพรบคอม ดูหมิ่นศาลขั้นร้ายแรง โพสต์ 2 เพนกวินได้นำภาพของ9ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมาแสดงและเรียกตุลาการศาลว่าไอ้และมัน พร้อมเชิญชวนให้ชูนิ้วใส่ตุลาการ ไม่เคารพศาล ดูหมิ่นศาล ร้ายแรง โพสต์ 3 เพนกวินอ้างพลเอกประยุทธ์ห้อยพระมหาวชิราลงกรณ์จึงทำให้รอดคดี เสียดสี ดูหมิ่นศาล และดูหมิ่นพระมหากษัตริย์อย่างร้ายแรง ศาลวินิจฉัยคดีจากข้อมูล พยานและเอกสารต่างๆ ตามระเบียบกฎหมาย ศาลไม่ได้วินิจฉัยจากการห้อยพระวชิราลงกรณ์ โพสต์ 4 เพนกวินโพสต์แจกจุดๆๆให้ศาลรัฐธรรมนูญและให้พลเอกประยุทธ์เป็นการดูหมิ่นศาลและดูหมิ่นเจ้าพนักงานอย่างชัดเจน แฮชแท็กให้มันจบที่คุก วันนี้ปารีณาประชุมสภาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ